สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเป็นจั่งใดเนาะค่ะ มื้อนี้ sawudon กะ มาเฮ็ดงาน อีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่น ก่อนสิเข้ามาในร้านก็ต้อง เอาอันนี้ เอาเจล ล้างมือเช็ดมือเนาะค่ะพี่น้อง เราก็ต้องใส่หน้ากาก เพราะความปลอดภัย ของเจ้าของ แล้วก็ลูกค้าเนาะค่ะ พี่น้อง แล้วพอลูกค้ามาเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็มีแนวอันเช็ค temperature ของลูกค้า เฮาก็บีบจั่งซี้เนาะค่ะบีบใส่ เฮาก็ยิง จั่งซี้ค่ะ จั่ง temperature ของ sawudon นี่ก็เท่าใดค่ะ อันนี้35 35.8ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้อง นี่เพิ่นก็มีอันนี้ ต้องเช็คทั้งลูกค้าเช็คทั้งเจ้าของ ทุกชั่วโมงค่ะพี่น้องแล้วก็ทำความสะอาดตรงประตูอีหยังซี้นะคะ เราคอมพิวเตอร์ที่เฮาจับเฮาหยังซี้เนาะ อัน แนว ไอ้ <coughs> ลูกค้ายามลูกค้าจ่ายเงินจั่งซี้เขาก็จับเนาะค่ะเฮาก็เอา แนวมาเช็ดทำความสะอาดค่ะพี่น้อง โทรศัพท์คือกันค่ะเวลาเฮาจับจั่งซี้ เฮาก็ต้องทำความสะอาดหมดละพี่น้องเอ้ย เพราะตอนนี้ประเทศอังกฤษ ก็โรคการระบาดเนาะค่ะพี่น้อง เปิดร้านมาได้2 อาทิตย์แล้วค่ะแต่ ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่ค่ะพี่น้อง เข้ามาเรื่อยๆ ก็บ่ค่อยยุ่งปานใดเนาะค่ะแต่ก่อนปิดก่อนโควิดก็ยุ่งอยู่ค่ะพี่น้อง มักส้มว่าสิเอามากิน <laughs> วันหนึ่งไปช้อปปิ้งมาไปเทสโก้โลตัสมาค่ะ อากาศก็ดีอยู่ค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องอยู่ทางบ้านนั่น คือสิ ฝนคือสิตกดีอยู่เนาะค่ะพี่น้อง อัน ดำนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แล้วไปเนาะพี่น้อง จั่งใด sawudon ก็ ขอเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาก็เมื่อยเด้ค่ะ <laughs> เนาะ แต่สิให้ sawudon ไปเฮ็ดเลย นาคือแต่กี้คือสิเฮ็ดบ่ได้แล้ว อายุหลายแล้วพี่น้อง <laughs> บางหนึ่งอันหมู่ทอดไอ้อิหยังบุอัน ทอดไอ้ผักสะอม ใส่ไข่แล้วมันก็ ติดผมมานำพี่น้อง นี่ล่ะค่ะยามลูกค้ายามมันนี่มา sawudonuk ก็ต้องเขียน เวลา เขียนชั่วโมง เนาะค่ะพี่น้อง ก็รับโทรศัพท์ค่ะ แต่มื้อนี้โทรศัพท์เงียบ โทรศัพท์บ่ดังเลยพี่น้อง <laughs> เงียบคัก ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> นั่งอยู่ร้านกะเบื่อ เดี๋ยวสิออกไปข้างนอกอยู่นี่ <laughs> เงียบหลายกะเลย แต่บางทียุงกะยุงหลายเด้อพี่น้องหม้องเฮ็ดงานค่ะ กินบักส้มก่อนนะ ส้มเขียวหวานนำกันพี่น้อง เที่ยงแล้ว sawudonuk ยังบ่ทันกินข้าวเช้าเลยพี่น้องบ่ค่อยอยากค่ะบ่คืออยู่บ้านเฮา <laughs> บ้านเฮาเฮ็ดกับข้าว 4-5 อย่างเนาะค่ะเพราะว่าอาหารบ้านเฮามันก็หลายเนาะ อยู่นี่ก็ อาหารเช้าก็มี พวก ขนมปังอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง อาหารเช้า sawudonuk แต่ก็ยังอ้วนอยู่ค่ะพยายามสิลดความอ้วนพี่น้อง มาค่ะกินส้มนำกัน <laughs> เดี๋ยว ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง sawudonuk สิไปเฮ็ดยำกินอยู่ ส้มหวานพี่น้อง ส้มใหม่ อยู่ร้านเทสโก้โลตัสไปซื้อมาวันหนึ่งน่ะ หวานคัก มามาค่ะพี่น้องมากินนำกัน โทรศัพท์บ่ค่อยดีปานใด sawudonuk ยังบ่ทันได้ไปซื้อกล้องมาดีๆมาถ่ายคลิปอยู่ ตอนนี้ก็เอาโทรศัพท์ถ่ายไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินส้มด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ หม่องเฮ็ดงาน sawudonuk ก็มีผู้หญิงคนไทยอยู่ 4-5 คนเนาะค่ะ ก็มีคนแขกเฮ็ดงานผู้หนึ่ง คนไทยสี่คนห้าคน เข้างานคนละกะค่ะพี่น้อง เพิ่นเปิดโมงอะ 10 โมง 10 โมงฮอด 2 ทุ่ม กินส้มสามลูก ตื่นขึ้นมา sawudonuk ก็แต่งตัวเรียบร้อยก็กินกล้วยไปลูกนึง แล้วก็กินส้มไปลูกนึงค่ะ อาหารเช้า พอ sawudonuk ตอนนี้ก็กำลังลดความอ้วนค่ะ อ้วนคักอีหลีเด้พี่น้อง อ้วน อ้วน สิพยายามลดหุ่น <laughs> สิลดได้บ่บุนี่ ย่างกายกับข้าวก็อ้วนแล้ว เฮ็ดจั่งใด แต่กี้ sawudonuk บ่อ้วนเด้พี่น้อง ใส่ 35 โลนะคะ ใส่เสื้อผ้าใส่ 8 โอ้ แต่เดี๋ยวนี้ใส่ 10 โอเคเด้อค่ะพี่น้อง คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ sawudonuk แหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวคันโอกาสดีๆก็ sawudonuk สิมาเฮ็ดคลิปให้ใหม่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจ sawudonuk เนาะค่ะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะพี่น้อง จั่งใดก็คลิปหน้าจั่งเจอกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคเด้อพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ไปก่อน <laughs>